We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณา บัวคำศรี สวัสดีค่ะวันนี้ Podcast รอบโลก by กรุณา บัวคำศรีก็ ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ข้างนอกนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะคุยกับ ผู้สื่อข่าวของเราซึ่งอยู่ที่ประเทศอิตาลี ก็ เป็นประเทศที่กำลังต้องต่อสู้อย่างหนักกับการระบาดของไวรัสโควิด -19 เมื่อวานนี้ก็คุยกับเธอไปแล้วหนหนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ยังสามารถออกจากบ้านไปไหนมาไหนได้วันนี้ทางการหรือว่ารัฐบาลของอิตาลีได้สั่ง ให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านนะคะถ้าไม่จำเป็นห้ามออกมาแล้วก็ถ้าออกมาจะมาได้เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ผู้อำนวยการใหญ่ของ WHO หรือว่า WHO องค์การอนามัยโลกเนี่ยมีการประกาศนะคะว่าให้โควิด -19 เนี่ย เป็นการระบาดใหญ่ทั่วโลกแล้วที่เรียกว่า pandemic นะคะซึ่งก็มีแง่มุมที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้รอบโลก by กรุณา บัวคำศรีก่อนที่จะไปคุยกับผู้สื่อข่าวของเราที่อิตาลีเนี่ย จะให้ดูนิดนึงก่อนนะคะว่าทำไม อิตาลีเนี่ยจึงกลายเป็น จีน2นะคะเพราะว่านับตั้งแต่การระบาดใหญ่ที่อู่ฮั่นเมื่อปลายเดือนธันวาคมแล้วก็เริ่มลดลงแล้วเนี่ย อิตาลีดูเหมือนจะเป็นประเทศที่ เจอหนักที่สุดนะคะตอนนี้ระบบสาธารณสุขของอิตาลีเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่เกือบจะล้มนะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะรับหรือว่าดูแลผู้ป่วยได้แล้ว ก็เศร้าพอสมควรนะคะเมื่อสักครู่ก่อนมาในรายการนี้ดิฉันได้เปิด อ่านเว็บไซต์ของนิตยสาร Atlantics นะคะซึ่งก็เป็นนิตยสารที่ ค่อนข้างจะ มีข้อมูลวิชาการแล้วก็จริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็บอกตอนนี้ หมอพยาบาลที่อิตาลีเนี่ย คือมีไดเลม่านะคะหรือว่า ต้องตัดสินใจหนักเป็นทางสองแพร่งนะคะว่า ผู้ป่วยที่เยอะจำนวนมากๆอย่างเนี้ย ดูแลทุกคนไม่ไหวแล้วก็อาจจะต้องมีการเลือกที่จะ รักษาพยาบาลเฉพาะคนที่มีโอกาสรอดสูงเท่านั้นแปลว่ายังไงแปลว่าอาจจะต้องปล่อยให้คนบางคน เสียชีวิตโดยที่ไม่สามารถที่จะรักษาหรือว่าพยาบาลได้นะคะ ดูก่อนนิดนึงว่าทำไมอิตาลีเนี่ยจึงมีการระบาดเยอะมากนะคะเยอะมาก ถ้าเราไปดูรายงานการเปรียบเทียบนะคะอิตาลีถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดรองจากจีนนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่เราคุยกันอยู่นี่คือวันพฤหัสนะคะมีจำนวนมากกว่าหมื่นคนแล้วนะคะสูงที่สุด แบบทิ้งห่างประเทศอื่นในยุโรปเลยนะคะยุโรปเนี่ย ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดอันดับ2ก็คือฝรั่งเศสอยู่ที่ประมาณ 1,700 คนนี่คือตัวเลขวันพุธนะคะที่เราคุยอยู่วันพฤหัส ที่เยอรมนีอยู่ประมาณ 1,300 คนตามมาที่4ก็คือสเปน แล้วก็อัตราคนเสียชีวิตอันนี้น่าสนใจมากคือที่อิตาลีเนี่ย เสียชีวิตประมาณ630 คนซึ่งอยากให้ดูตรงนี้นะไม่ใช่จำนวนผู้เสียชีวิตแต่ว่า เป็นอัตราการเสียชีวิตที่จีนเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณคือมี100คนเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณไม่เกิน 2% นะฮะแต่ว่าที่อิตาลีเนี่ย ขึ้นไปถึงเกือบ4หรือเกือบ 5% แปลว่าอัตรา ของการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อในอิตาลีเนี่ยสูงอย่างมีนัยสำคัญเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวก็รวบรวม พยายามจะสรุปให้ฟังนะคะว่าทำไมอิตาลีจึงมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ประเด็นแรกเลย คำถามก็คือว่าทำไมอิตาลีจึงมีคนติดเชื้อมากขนาดนี้นะคะ ประเด็นแรกที่อยากจะพูดก็คือ เรื่องของคนไข้รายแรกอันนี้สำคัญมากนะคะคนไข้รายแรกหรือว่าที่เรียกว่า patient zero ก็คือ patient zero ก็คือคนที่ เอาเชื้อมาเป็นคนแรกในประเทศเนี่ย ปัญหาของอิตาลีก็คือว่าหาคนนี้ไม่เจอ เจอแต่ patient number one หรือว่าผู้ติดเชื้อหมายเลขหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าติดมาจากไหนนะคะผู้ติดเชื้อหมายเลขหนึ่ง เป็นชายวัย38 ปีนะคะ แล้วก็ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คืออยู่ที่แคว้นลอมบาร์เดียนะคะซึ่งก็มีเมืองสำคัญสำคัญอย่างเช่นมิลานนะคะซึ่งเราก็รู้จักกันดีนะคะ ผู้ชายคนนี้วัย38 ปีเนี่ยไม่รู้ว่าติดมาจากไหนนะคะเพราะว่าหาคนต้นตอไม่เจอนะคะไปหาหมอ รอบแรกเนี่ยหมอวินิจฉัยบอกว่าป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาก็เลยรักษาด้วยวิธีไข้หวัดปกตินะคะไม่ได้เอาไปเข้าห้องแยกเชื้อ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่ได้ป้องกันตัวเองอย่างที่ควรจะทำด้วยนะคะ สาเหตุเพราะอะไรหมอถึงทำแบบนั้นที่หมอทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีประวัติเดินทางไปที่ประเทศจีน เขาก็เลยไม่สงสัยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ โรงพยาบาลในแคว้นลอมบาร์เดียเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับโควิดนะคะเพราะว่า ไม่มีใครคิดว่ามันจะไปเกิดขึ้นที่นั่นนะคะในขณะนั้น ผู้ชายคนนี้เนี่ยพอไปโรงพยาบาลแรกหมอบอกว่าเป็นโรคหวัด ก็รักษาไม่หายไปโรงพยาบาลที่2นะคะ ซึ่ง ตามรายงานข่าวบอกว่าพอไปโรงพยาบาลที่2เนี่ย ก็ เอาเชื้อที่อยู่ในตัวโควิด -19 เนี่ยไปแพร่ต่อคนอื่นนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนไข้หรือว่าเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเพื่อนที่รอบตัวนะคะจนกระทั่ง 21 มกราคมนะคะ เกือบ 2 สัปดาห์หลังจากไปหาหมอครั้งแรกเนี่ยถึงจะรู้ว่ามีเชื้อโควิด -19 อยู่ในตัวนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ไม่กี่วัน 21 กุมภาพันธ์เนี่ยปรากฏว่าจำนวนผู้ป่วยในอิตาลีเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก 3 เป็น 16 นะคะจนกระทั่ง 22 กุมภาพันธ์มีคนเสียชีวิตรายแรกเป็นผู้หญิงวัย 77 ปีนะคะ ปัญหาก็คือว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย เป็นเรื่องที่ปกติ ของการแพร่ระบาดของโรคนะคะคือการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยจะไม่ใช่1เป็น2เป็น3เป็น4มันจะเป็นการแพร่ระบาดที่เขาเรียกว่าเป็น exponential ก็คือ1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8 8เป็น16แล้วก็สถิติ ของการเก็บรวบรวมเนี่ยเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อคนหนึ่งเนี่ยจะแพร่ไปได้อย่างน้อย3คนนะคะเพราะฉะนั้นจาก1เป็น4จาก4เป็น8จาก8เป็น16ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้อัตราการเพิ่ม ของคนติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในอิตาลีนะคะเพราะว่าหาต้นตอไม่เจอแล้วก็ คนแรกที่เป็น patient number one เนี่ยไปทั่วแล้วนะคะแล้วก็ไประบาด เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุสำคัญอันแรกนะคะที่ทำให้การระบาดในอิตาลีสูงมากก็คือไม่สามารถหาต้นตอของการระบาดได้นะคะอันที่สองก็คืออันนี้คุยกับ เพื่อนๆนะคะที่เป็นคนยุโรเปียนหรือว่าคนที่อยู่ในยุโรปเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าอิตาลีเนี่ยจะมีระบบสาธารณสุขที่ดี โดยเปรียบเทียบนะคะที่ดีโดยเปรียบเทียบ เมื่อปี 2018 เนี่ยสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยได้จัดให้อิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีระบบสุขภาพที่มีประสิทธิภาพสูงสุด อันดับ 4 ของโลกนะคะรองจากฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็สเปนไทยเนี่ยอยู่ที่ 27 นะคะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ย พอไปเจอกับโรคระบาดแบบนี้เนี่ยอิตาลีรับมือ แทบไม่ไหวนะคะแทบไม่ไหวเพราะว่า ปัญหาก็คือว่าถึงแม้ว่าจะมีระบบสาธารณสุขที่ดีเนี่ยแต่ว่า อย่างในเยอรมันเมื่อเช้าเดี๋ยวคุยกับคนใกล้ตัวเนี่ยนะคะเขาบอกว่า อย่างในเยอรมนีเนี่ยคือผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย ถ้าเกิดอาการหนักคือเข้าไปในปอดแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ป่วยจะต้องได้เนี่ยก็คือ เครื่องมือที่ช่วยในการหายใจคือต้องอยู่ ICU เท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องมีเครื่องมือที่ช่วยในการหายใจเพราะว่าปอดเนี่ยจะถูกทำลายโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาไม่มีการระบาดของโรคเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ย มีที่เหลือไม่เยอะละสมมติมีสัก100เนี่ยอาจจะเหลือสัก7ที่8ที่เพราะว่ามีผู้ป่วยปกติอยู่นะคะ พอมีผู้ป่วยจำนวนเยอะมากๆเนี่ย แล้วก็ผู้ป่วยที่อยู่ในอาการ critical ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องได้รับ เครื่องช่วยในการหายใจหรือห้อง ICU เนี่ย มันไม่พอนะคะอิตาลีเนี่ยน่าสนใจมากเขาบอกว่า ในช่วงที่ มีการระบาดในวันช่วงแรกๆเนี่ย สามารถรับได้นะคะสัปดาห์แรกรับได้สัปดาห์ที่2รับได้สัปดาห์ที่3เนี่ย เริ่มหนักแล้วนะคะ เป็นปัญหาใหญ่มากในขณะนี้นะคะเพราะว่า ปัญหาก็คือห้อง ICU ไม่พอแล้วก็มาตรการที่รัฐบาลทำในขณะนี้เขาบอกว่าอาจจะช้าเกินไปนะคะเนื่องจากอิตาลีเนี่ย อันหนึ่งที่ ไม่ได้ทำหรือว่าทำช้าแล้วเราเห็นในประเทศอื่นๆโดยเฉพาะเกาหลีใต้ทำเนี่ยก็คือการตรวจ ผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางมากกว่านะคะ อันนี้เป็นคีย์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการตรวจได้อย่างรวดเร็วว่ามีใครได้รับเชื้อบ้างเพราะว่าการตรวจอย่างรวดเร็วเนี่ยจะทำให้สามารถ contain หรือว่าจำกัดการแพร่ระบาดของโรคได้แต่อิตาลีเนี่ยที่ไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกเหนือจากการหาต้นตอไม่เจอแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะตรวจ ผู้ที่สงสัย ว่ามีอาการติดเชื้อหรือว่าติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วและทันเวลานะคะซึ่งก็มีการวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องของการ ประสานงานระหว่างรัฐบาลกลางแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นรวมถึงโรงพยาบาลด้วยที่อาจจะไม่มี procedure หรือว่าขั้นตอนที่ชัดเจนที่จะบอกว่าคนไหนเข้าข่ายที่จะต้องตรวจนะคะผลก็คือสรุปตอนนี้อิตาลีกำลังอยู่ใน ภาวะที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะคะน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย ระบบสาธารณสุขของอิตาลีเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ ไม่สามารถรักษาผู้ติดเชื้อทุกคนได้อย่างที่บอกให้ฟังเมื่อสักครู่ตอนนี้มี article ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะว่า คนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเนี่ยได้รับ guideline หรือว่าแนวทางการทำงานแล้วนะคะว่าถ้าจำเป็นเนี่ยอาจจะต้องเลือกรักษาคนที่มีโอกาสรอดส่วนคนที่ไม่มีโอกาสรอดหรือว่า อายุไขมากแล้วเนี่ยอาจจะต้องปล่อยให้เสียชีวิตไปก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะคะตอนนี้ที่ต้องเร่งทำก็คือว่า ทำเหมือนจีนก็คือจะทำยังไงให้ยอดผู้ป่วยที่สูงขึ้นแต่ละวันเนี่ยลดลงไปจนถึงอัตราคงที่นะคะเพื่อที่จะให้ระบบสาธารณสุขที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะ ทำได้ หรือว่าไม่ทำงานให้เยอะไปกว่านี้แล้วนะคะซึ่งอันนี้คืองานที่ท้าทายมากของอิตาลี มาตรการที่เขาทำก็คือปิดเมืองนะคะเมื่อวานนี้ที่ฉันคุยกับคุณแพงสุดาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเมื่อวานคุณแพงสุดายังออกจากบ้านขึ้นรถเมล์ได้นะคะแต่ว่าก็มีมาตรการแล้วขึ้นรถเมล์ต้องอยู่ห่างจาก เพื่อน1เมตรนะคะเขาเรียกว่าวิธีที่เขาใช้ตอนนี้คือ social distancing นะคะซึ่งจะเป็นศัพท์ที่ฝรั่งพูดกันเยอะมากก็คือการรักษาระยะห่างนะคะไม่สัมผัสเนื้อต้องตัวกันไม่กอดกันไม่จูบกันไม่ตามธรรมเนียมที่ต้องเจอกัน greeting กันเนี่ยเขาจะไม่ทำแล้วแล้วก็ สมมติไปคาเฟ่ไปอะไรเนี้ยถ้าไปกับเพื่อนเนี่ยต้องนั่งห่างกันประมาณ1เมตรนะคะหรือว่าถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตจะไปซื้อของเนี่ยก็ต้องอยู่ห่างจากคนที่เขาทำงานหรือว่าเก็บเงินเรา1เมตรอันนั้นคือมาตรการที่เขาทำกันที่คุยกันเมื่อวานแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะอิตาลีมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วก็คือห้ามออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแพงสุดาต่อกันนะคะว่าแล้วอย่างนี้เนี่ย สภาพการอยู่เป็นยังไง อาหารพอหรือเปล่านะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงคิดว่า จะรับไหวไหมสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วอยากพูดนิดนึงว่าเมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับคุณแพงสุดาแล้วก็ เมื่อวานยังขึ้นรถเมล์ได้ใช่ไหมฮะเมื่อวานเข้ามา
เมื่อวานคือออกไปข้างนอกมาค่ะแล้วก็แบบไปที่ร้านคาเฟ่คือเหมือนพอดีเพื่อนมีธุระก็เลยขอติดออกไปด้วยเพราะว่าถือโอกาสออกไปดูพวกในเมืองอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปซื้อของมาตุนเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็กลับเข้ามาบ้านรู้สึกว่าไม่มีอะไรมาก
เมื่อวานออกมาได้แต่วันนี้มีประกาศห้ามออกจากบ้านแล้วใช่ไหมเป็นยังไงมั่ง
คือเมื่อคืนจริงๆก็ไม่ได้ตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าที่บ้านไม่ได้มีทีวีแต่ว่าเมื่อคืนตอนประมาณน่าจะเกือบ4 ทุ่มของที่นี่นายกรัฐมนตรีก็ออกมาประกาศประมาณว่าขอที่ผ่านมาทำดีมากนะทุกคนแต่ว่าขอเพิ่มอีกนิดนึง จากเดิมที่พวกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยกำหนดให้ปิดตอน6 โมงเย็นเขาก็ขอว่าร้านค้าต่างๆร้านอาหารบาร์ขอให้ปิดไปเลย
ปิดไปเลย
ใช่คือลดให้เหลือน้อยที่สุดตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็น่าจะมี ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีพวกไปรษณีย์ แบงก์ร้านขายยาอะไรแบบนี้คือเฉพาะอันที่จำเป็นจริงๆก็ยังอนุญาตให้เปิดได้แต่ว่าที่เหลือพวกที่เป็นร้านอาหารร้านขายของเล็กๆน้อยๆยิบย่อยอย่างเงี้ยค่ะขอให้ปิด
อันนี้สมมติมองออกไปหน้าต่างเนี่ยวันนี้ เมืองเป็นยังไงบ้าง
เพิ่งไปดูมาเมื่อกี้แต่ว่าคือไม่ได้อยู่ในกลางเมืองด้วยก็ยังมีคนเดินออกไปข้างนอกอยู่นะคะมีคนแบบจูงสุนัขไปเดินเล่นมีอะไรแบบนี้คิดว่า คือเขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมอะไรเล็กน้อยที่อยู่แถวบ้านไม่ได้รวมกลุ่มสังสรรค์ก็ยังเดินไปไหนมาไหนได้อยู่อะค่ะจริงๆถ้าจะคิดว่ารถเมล์ก็ยังมีวิ่งอยู่ถ้าจะจำเป็นต้องเดินทางไปไหนจริงๆก็ยังสามารถไปได้แต่คาดว่าเขาก็ลดจำนวนเที่ยวลงต่อวันเหมือนกัน
คุยเรื่องการใช้ชีวิตก่อนคือพอตอนนี้ร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ต้องปิดเพราะว่ารัฐบาลขอร้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาหารการกินเป็นยังไงคือเราสามารถโทรสั่งได้ไหมหรือว่าเขาปิดกิจ
อ๋อโทรสั่งได้
โทรสั่งได้อ๋อ
รัฐบาลเขากำหนดว่าโอเคร้านปิดแต่ว่าถ้าเป็นเขาเรียกอะไรบริการส่งตามบ้านอย่างเงี้ยอนุญาตให้ดำเนินการได้
ยังทำได้
อย่างเมื่อวานยกตัวอย่างแต่เมื่อวานก็ดีกรีมก็จะเบากว่านี้หน่อยเมื่อวานก็เดินผ่านร้านเขาเรียกว่าร้านขายพิซซ่าร้านเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คุยกันเขาก็บอกว่าเขาต้องปิด6 โมงเย็นคือกฎเมื่อวานบอกให้ปิด6 โมงเย็นแต่ว่าบริการส่งตามบ้านอย่างเงี้ยเขายังส่งให้ตามปกติถึง5 ทุ่มตามเวลา
อ๋อ
ที่เปิด แต่ว่าณตอนนี้ก็คาดว่า ไม่แน่ใจว่าร้านเล็กๆจะอนุญาตให้ส่งตามบ้านได้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบริการส่งตามบ้านอยู่แล้วพวกนั้นก็ทำงานกันได้ตามปกติ
แล้วหลังจากประกาศเนี่ยไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาหรือยังคะแล้วข้าวของขาดแคลนหรือเปล่า
เมื่อวานยังไม่ได้เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหลักแต่ว่าเมื่อวานที่ไปคือไปพวกร้าน ร้านเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะร้านเอเชียร้านอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อมาม่าซื้ออะไรมาแบบที่อยากกินซื้อมาตุนไว้
อืม
ของก็ยังมีปกติอยู่แต่ว่าไม่มีคนก็ไม่ค่อยมีคนมา
อืม
แต่วันนี้ก็คาดว่าร้านพวกนั้นก็ปิดถือว่าเมื่อวานก็โชคดีที่ออกไปซื้อมาไว้แล้ว
อืม พอจะเข้าใจเหตุผลที่ทางรัฐบาลประกาศมาตรการที่เข้มงวดขึ้นกว่าเมื่อวานนี้หรือเปล่า
คือที่เขาพูด <coughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนเขาก็เหมือนว่าเนี่ยเราทำดีแล้วแล้วเขาขอเพิ่มอีกหน่อยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะทำตั้งแต่แรกหรือเปล่าแล้วเขาขอทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพื่อคนจะได้ไม่แตกตื่นแต่ก็คิดว่า มันก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นด้วยเพราะว่ายอดผู้เสียชีวิตยอดผู้ติดเชื้อก็ยังพุ่งสูงขึ้นอยู่ในอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเขาก็
อืม
มันก็เป็นเหตุเป็นผลที่เขาจะขอให้แบบ ลดให้เหลือน้อยที่สุดเพราะว่าการ คือเมื่อวานออกไปเดินในเมืองมันก็ยังมีคนออกมาข้างนอกได้อยู่ร้านอาหารก็ยังพอมีคนเข้าไปบ้างเขาอาจจะต้องการ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เขาก็ขอลดให้ได้น้อยที่สุด แล้วก็อีกเรื่องนึงคือที่เขาประกาศออกมามาตรการที่เข้มงวดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ขยายไปถึง3เมษายนอย่างเช่นที่เขาประกาศเรื่องล็อกดาวน์ตอนแรกเขาขอแค่ถึง25มีนาก่อน
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็คงจะออกมา บอกเพิ่มว่า จะขยายต่อไปไหมหรือว่าจะโอเคถ้าเกิดจำนวนตัวเลขมันนิ่งลงเขาอาจจะโอเคยกเลิกแค่นี้ร้านค่อยๆทยอยกลับมาเปิดได้
อืม อืม ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกวิตกรู้สึกกังวลหรือเปล่าว่า ถ้าสมมติว่า มีอะไรเนี่ย เราจะได้รับการดูแลอย่างดี
จริงๆก็กังวลเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าโชคดีที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ไม่ไกลมาก แล้วก็มันก็ช่วยไม่ได้ที่แบบเวลาเราไปไหนมาไหนได้ยินเสียงคนไอหรืออะไร แบบเนี้ยก็เราก็จะรู้สึกกังวลขึ้นมาก็จะแบบพยายามอยู่ห่างๆพยายามอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม
คือ ก็คิดว่าเขาด้วยความที่เราเห็นรายงานตัวเลขในข่าวในอะไรมีข่าวเขาเรียกอะไร ปล่อยออกมาตลอดว่าโอเคตัวเลขตอนนี้ถึงเท่านี้แล้วมีผู้เสียชีวิตเท่านี้มีคนเมืองนี้ป่วยเท่าไหร่เมืองนี้ป่วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็ยังรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยเราก็เห็น
อืม
ถึงแม้มันจะเยอะแต่เราก็ยังเห็นว่า เหมือนเขาก็พยายามตรวจอยู่นะ มีผลออกมาให้ดูนะอะไรเงี้ยก็
อืม
จะบอกว่าวางใจไหมก็ไม่ได้วางใจขนาดนั้นแต่ว่าก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็มีออกมามาตรการถึงแม้ว่ามันจะเดือดร้อนเราบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเขาพยายามอะค่ะแล้วก็เมื่อวานที่ไปเดินดูก็แปลกใจเหมือนกันที่ตามร้านต่างๆร้านเล็กๆอย่างเงี้ย คือเมื่อวานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขายังไม่ได้ประกาศว่าให้ทุกร้านปิด แต่ว่าก็มีหลายร้านมากที่ปิดแล้วแล้วก็บอกว่าอ่ะเราขอปิดยาวอะไรเงี้ยในเมื่อไหนๆเขาก็ประกาศแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาขอปิดเองขอหยุดเองอะไรเงี้ยมันมีคนขอหยุดไปเยอะแล้วเมื่อวานแล้วพอวันนี้เขาประกาศเพิ่มก็รู้สึกว่า
อืม
เหมือนคนก็ค่อนข้างให้ความร่วมมือก็เลยรู้สึกว่าอาจจะ
อืม
เบาใจลงไปนิดนึง
ทีนี้ทางการเนี่ยมี procedure หรือว่า guideline ที่ชัดเจนไหมคะว่าถ้าสงสัยว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อหรือไม่สบายใจเนี่ยเราจะต้องทำยังไง1 2 3 4
เขามีสายด่วนแบ่งเป็น2อย่างคือ จำเบอร์ไม่ได้ เบอร์มันจะมีเบอร์หนึ่งที่บอกว่าถ้าเรามีข้อสงสัยอย่างเช่นว่า ทำอันนู้นได้ไหมทำอันนี้ได้ไหมอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเบอร์หนึ่งให้เบอร์ให้โทรสอบถาม
อืม
แต่มันก็จะมีสายด่วนอีกเบอร์หนึ่งเป็น3แบบเลขสั้นๆ1122หรือ1188อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
118นะถ้าจำไม่ผิด โทรสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการแล้วให้โทรไปแจ้งที่เบอร์นี้เขาจะซักถามเราว่าอาการเป็นยังไงไปไหนมาบ้างนี่นั่นโน่น
อืม
พิจารณาแล้วถ้าเกิดจำเป็นเขาก็จะมารับเราที่บ้านแต่เขาจะบอกเลยว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองป่วยไม่แน่ใจเงี้ย <coughs> ให้โทรหาเขาก่อนไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลเพราะว่ามันเสี่ยง คือเสี่ยงทั้งตัวเราเสี่ยงทั้งผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยเขาขอให้อยู่ในบ้านถ้ารู้สึกว่า สงสัยขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ
อืมอืม ที่คุณแพงสุดาอยู่เนี่ยคือโบโลญญาใช่ไหมคะมันตอนนี้คือ ห่างจากจุดที่เป็นเขาเรียก epicenter หรือว่าศูนย์กลางของการระบาดเนี่ย ประมาณสัก
เคสแรกที่เจอที่อิตาลีคือที่เมืองโคโด
ค่ะโคโดโญค่ะ
โญ คืออยู่คนละแคว้นกันแต่ว่า <coughs> อยู่ไปไม่ห่างประมาณ เมื่อวานเพิ่งดูประมาณ150กิโลเมตรก็คือถ้านั่งรถไฟก็ประมาณ2ชั่วโมง
ค่ะ ก็ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆแพร่ออกมาเรื่อยๆคือที่หนักสุดเนี่ยจะเป็น <coughs> ขึ้นไปทางเหนือแต่ว่าในแคว้นที่อยู่
อืม
ของเมืองโบโลญญาเนี่ยก็คือเป็นอันดับ2รองลงมาแต่คือก็ค่อนข้างทิ้งห่างแต่ว่าก็เป็นอันดับ2ที่ติดเชื้อ
ค่ะ ประกาศนี้เขาจะยาวไปจนถึงเมื่อไหร่ประมาณกี่สัปดาห์คะ
คือล็อกดาวน์ปกติถึงวันที่3เมษายนแต่ว่าไอ้ประกาศเข้มงวดที่ห้ามร้านอาหารเปิดอะไรเงี้ยค่ะถึงวันที่25มีนา ค่ะแต่ว่าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดปกติแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้อง ขอให้เขาเรียกอะไรให้สงบไม่ต้องเร่งรีบไปกักตุนอะไรกันแบบยื้อแย่งกันขนาดนั้นเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจะยังเปิดต่อยังเปิดอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าอันนี้ยังไม่ได้ไปเช็คเพราะว่าตั้งแต่ประกาศมาเมื่อวันจันทร์อันนี้ยังไม่เข้าวันเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะปิดวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเขาก็ลดเวลาทำงานลงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ยังไม่รู้ว่าปิดจริงหรือเปล่า
สุดท้ายนี้ลองสรุปรวบรวมวิเคราะห์ให้ดูนิดนึงในฐานะคนที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ในฐานะที่เป็นนักข่าวเก่าด้วยเนี่ยว่าอิตาลีมาถึงจุดที่ เหมือนกับ ยากที่จะควบคุมการแพร่ระบาดแล้วก็มีการแพร่ระบาดมากที่สุดรองจากจีนได้ยังไง
คิดว่ามันมีหลายๆปัจจัยคือตอนแรกเนี่ยคาดว่าตอนที่เขาพบผู้ป่วยหมายเลขหนึ่งที่โคโลโญเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนคนนี้ไม่ได้ออกเดินทางไปต่างประเทศ
อืม
แต่เหมือนพอเขาพบขึ้นมาคิดว่าน่าจะเป็นการพบที่มันสายไปนิดนึงซึ่งก็ช่วยไม่ได้คนอื่นอาจจะไม่มีอาการมาก่อน
อืม
พอคนนี้มีอาการขึ้นมาแล้วเขามาพบปุ๊บ กลายเป็นว่าคนนี้ไม่ได้นำเชื้อเข้ามาเขาไม่รู้ว่าคนนี้ติดมาจากไหนเขาขยายผลต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดนี้แล้วเขาก็ยังไม่เจอ
ค่ะ
patient zero คนที่นำเชื้อโรคเข้ามาได้แต่มีการคาดการณ์กันไปตอนแรกคาดว่าเป็นเพื่อนของเขาที่มีติดต่อกับคนจีนหรืออะไรอย่างนี้จนตอนนี้ก็คาดการณ์เลยว่าน่าจะมาจากชาวเยอรมันคนหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ซึ่งมันผ่านมานานมากแล้วจนถึงตอนนี้เขาบอกถึงจุดที่ว่า เขาคงไม่ต้องไปหา patient zero แล้วเพราะว่าตอนนี้มันแพร่กระจายไปทั่วแล้วก็ถึงจุดที่ต้องพยายามระงับการแพร่กระจายมากกว่า แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งอาจจะเป็นสภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นกว่าที่เมืองไทยเชื้อโรคอาจจะ อยู่ได้นานกว่าในอากาศแล้วก็การเขาเรียกว่าการติดต่อทักทาย เขาเรียกการใช้ชีวิตของคนที่นี่
อืม
เหมือนคนอิตาลีเขาจะชอบเวลาทักทายก็จะมา มีกอดกันหอมแก้มชนแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพูดคุยอะไรกันเนี่ย
สัมผัส ค่ะ
ระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเหมือนเขาจะเรียกว่าใกล้ชิด
คือไม่มีสเปซนะ
ใช่แบบจับตัวกันพูดคุยเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ ทำกิจกรรมรวมกลุ่มอย่างเงี้ยเยอะกินไปบาร์ไปสังสรรค์หรือว่าเล่นกีฬาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีการสังสรรค์เฮฮาอย่างเงี้ยเยอะก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้เพราะว่าการใช้ชีวิตในสังคมในแต่ละวันของเขาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
อืม อืม
แพร่กระจายได้รวดเร็ว
อืม แสดงว่าตอนนี้งานเฉพาะหน้าก็คือต้องจำกัดจำนวนผู้ติดเชื้อให้ควบคุมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้คือไม่ให้มันเกินเลยไปมากกว่านี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะคุณพันสุดาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ ไม่ต้องกักตุนอาหารรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ใช่คาดว่าอย่างนั้นเหมือนกันคิดว่าน่าจะเป็นอย่าง
คาดว่าอย่างนั้นนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็ นะก็เป็นการพูดคุยสดๆจากที่อิตาลีนะคะเป็นทีมงานของเราคุณแพงสุดาปัญญาธรรมก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ Podcast ของเราเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันแต่ว่าจะกลับไปประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะคะว่า pandemic ที่เคยมีการประกาศกันบนโลกของเราเนี่ย มันมี ครั้งใหญ่ๆมีอะไรบ้างนะคะ pandemic ที่มีการประกาศโดย WHO เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ต้องถือว่าเป็น ครั้งที่เราจะต้อง เรียนรู้แล้วก็จดจำกันไปอีกนานเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ